สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Akai Onna นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเกมสยองสยองอยู่ใช่ไหม จ้ะ เฮ้ย โอ้โห อย่างหลอน เสียงสดซุป โอ้ วันนี้ฉันกลับบ้านช้า แถวเนี้ยมันมืดมากๆเลยนะ ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ เปิดไฟฉายได้ วิ่งได้ นั่งได้ โอเค เฮ้ย เหมือนหน้าหลอนๆอยู่นะ เดินไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เขาเป็นคนหรือว่าเนี่ย รีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า ทางนู้นทางตัน เฮ้ย คนเมื่อกี้นี้ โอ้โห ดูอันตรายมากๆ ฉันกลัวมากเลย ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละ ซูน ซูนแปลว่าก็รีบไง เฮ้ย ตุ๊กตาผี เฮ้ย ป้าย บอกว่าตรงนี้ห้ามทิ้งขยะ ปรับ 10 ล้านเหรียญ โหดเกิน 10 ล้านเยน 10 ล้านเยน ตู้น้ำ กดน้ำได้ไหม โอเคโอเครีบกลับบ้านแล้วกันถ้างั้น โอ้ นี่เราเหมือนอยู่ในเมืองปะ เร็ว กดได้ปะกดไม่ได้เลยอะ ไปทางไหนอะบ้านเราอยู่ไหนวะ เฮ้ยห้องเราอยู่ข้างบนเหรอ ชั้น4ห้องเกือบสุดท้าย เฮ้ยถึงบ้านแล้ว บ้านแล้วถึงบ้านแล้ว คนเดินตามปะวะ มีเนาะ หลอนโคตรหลอนอะ เออ จริงเหรอ วิ่งเข้าบ้านดีกว่า อุ้ย อุ้ยถึงบ้านแล้ว เออ ทำไมบ้านน่ากลัวจังวะ อืม นี่มันแปลกมากๆเลย ฉันลืมปิดทีวีได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ทีวีมันเปิดเองว่ะ ทำอะไรได้บ้างนอน ฉันเหนื่อยมากเลยแต่ฉันจะต้องนอนแล้วแหละ เมื่อกี้ตอนแรกวันที่21ใช่ป่ะ ตอนนี้วันที่24ใช่ป่ะผ่านไป3วัน เฮ้ย ทำไมแบบว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเหี้ย <laughs> พวก ตำรวจเหรอ ตำรวจ เฮ้ย บอกทำอะไรเนี่ยตอนนี้ดึกๆดื่นๆเนี่ย อ๋อผมกำลังกลับบ้านครับ ตอนนี้นะ แกมันน่าสงสัยมากเลย เออแต่แกก็ดูไม่ใช่คนโกหกนะ ดูจากหน้าแกก็ กลับบ้านทางนี้ตลอดเลยเหรอ อ๋อใช่ครับใช่ครับผมเนี่ยเลิกเรียนจากมหาลัยผมกลับบ้านทางนี้ครับ เฮ้ย สามวันที่แล้วอ่ะได้เดินผ่านทางนี้ไหม อ๋อถามผมทำไมครับคุณตำรวจ เออ มันมีการฆ่าคนตาย3 วันที่แล้ว เหยื่อก็คือ คู่ สามีภรรยา คนร้ายอ่ะ ฆ่าผู้หญิงก่อนผู้หญิงนอนอยู่ฆ่าผู้หญิงตอนนอน แล้วก็ เฮ้ย เขาบอกว่า she killed her husband เขาหมายถึงว่าผู้ร้ายเป็นผู้หญิงเว้ย แล้วก็ผู้หญิงอ่ะคนนั้นอ่ะก็ฆ่าผู้ชายอ่ะ ตามเว้ย ก็คือผู้หญิงอ่ะฆ่า คน ที่เป็นเมียคนที่นอนอยู่อ่ะก่อนเว้ยแล้วก็ฆ่าผัวตอนผัวกลับมาบ้านอ่ะ ฆ่าอีกเว้ยเขาบอกว่าโดนแทงแบบหลายทีมากอ่ะ เนี่ย ตอนเนี่ยนายเจอใครแบบน่าสงสัยบ้างไหม เนี่ยนี่ไง หญิงไง หญิงใส่ชุดสีแดงไง อ่ะโอเคนายกลับบ้านไปซะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ตำรวจช่วยด้วย <laughs> ตำรวจช่วยด้วยเฮ้ย อย่าเดินหนีดิ เฮ้ย ตำรวจไม่สนใจเราอ่ะ <laughs> ตำรวจไม่สนใจเราอ่ะ กระจกแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย เสียงเหมือนปืนเลยอะ มันทางมันมืด ทางมันมืดขึ้นปะ เสียงเท้าเราแบบชัดมากอะ เฮ้ย ค้างคาวเหรอ ค้างคาวเว้ย หลอนว่ะ หลอนเสียงเพลงเมื่อกี้ เราจะไม่เจออะไรใช่ไหม เฮ้ย อีกาดำแบบเต็มเลยอะดูดิ กลัวกลัว ห้องนี้ปะ โอ้ยถึงห้องแล้วถึงห้องแล้ว เฮ้ย โอ้ยฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่ามันจะมีฆาตกรอะอยู่ใกล้ๆแถวบ้านด้วย อุ้ยไม่อยากจะลงไปข้างล่างนะเนี่ย อุ้ยแต่หิวอะทำไงดีอะ อุ้ยเดี๋ยวดูตู้เย็นก่อนหิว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  อะไรวะ กดอะไรไม่ได้ เฮ้ย ไม่มีใครเลย โอ้ยหิวอะจะกินข้าว เฮ้ยล็อกห้องยังเนี่ย เวฟไมโครเวฟเราอยู่ไหนวะ อุ้ย คันคัน ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อปิด อ๋อเออ เฮ้ย ระหว่างรอออกไปดูไหม เฮ้ยดูไม่ได้วะ ดูไม่ได้วะ เมื่อไรเสร็จเนี่ย ห้องมันมืดจังวะเปิดไฟได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดเองวะ อ๋ออิ่มละ นอนดีกว่า เพิ่งทำไมประตูมันเปิดเองวะ ปิดไม่ได้เว้ย มันไม่ให้เรานอนวะ เฮ้ย ไม่มีใคร เปิดไฟดีกว่า กลัว กลัวเปิดไฟดีกว่า ไม่กลัวค่าไฟไม่กลัว นอน ไม่นอนไม่ได้วะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย มาทำไม จะเป็นใคร เฮ้ยคุณระวังนะ ฉันเห็นมีผู้หญิงอ่ะ ยืนอยู่หน้าห้องคุณอ่ะตั้งหลายหลายทีแล้ว โคตรน่ากลัวเลย ฉันเลยมาบอกคุณ เออโชคดีนะ ไอ้สัส หลอน <laughs> โคตรหลอนเลยเฮ้ย <laughs> โคตรหลอนเลย เฮ้ย ทำไมมันย้อนกลับไปวันที่21วะ ย้อนกลับไปวันที่21อีกแล้วอะ นี่เราป่ะเรากำลังเดินกลับบ้าน ฮัลโหล อ๋อนี่คือสามีไง เมียโทรมาบอกคุณ วันนี้คุณทำงานล่วงเวลาเหรอ ใช่ โอ้วันนี้งานยุ่งมาก โอ้เดือนนี้นี่ผมกลับบ้าน ช้าทุกวันเลยนะ อ้าวแล้วคุณน่ะทำไร บอกโอ้ยคุณไม่ค่อยโทรหาฉันน่ะ เกิดอะไรขึ้น ฉันมีเรื่องบางอย่างจะบอกคุณ ฉันอยากจะบอกคุณที่บ้าน รีบกลับบ้านมาเร็ว เฮ้ย ฮะ อ๋อนี่เราเล่นเป็นสามี ถึงบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะ นอนแล้วเหรอ ฮะ ถึงนาฬิกา โอ้โหถึงนาฬิกายังหลอน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทีวีติด บ้านมันไม่มีหลอดไฟเลยหรือยังไงฮึ ห้องนอนต้องอยู่ชั้นบนปะ คือห้องอะไรอะห้องน้ำ ห้องซักผ้า มีหลายห้องจังวะ ล็อก ล็อก เฮ้ย ทำไมมันล็อกทุกห้องเลยวะ เฮ้ย ซวยละ เฮ้ย เสียง เฮ้ย เฮ้ยเลือด ตู้ซักผ้า เฮ้ยไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ย กลัว เฮ้ย เฮ้ย มันไฟสีแดงวะ เฮ้ย เลือด เมื่อกี้มีถังขยะอยู่นี้ปะ มีมีดปะไม่มี แทงไง เฮ้ย เฮ้ยประตูปิดเหรอ ยุง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ประตูปิดเนี่ย เฮ้ย ออกไม่ได้ เฮ้ยไฟแดงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมีย ล้อเล่นมาเนี่ย อือฮึ ไปไหนไม่ได้ เปิดไฟไม่ได้ เฮ้ย เหี้ย ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ไม่นี่มันคือเรื่องเล่าเว้ย ไม่มันคือเรื่องเล่าย้อนหลังเว้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไอ้ที่ตบอยู่ไหนวะ นี่อยู่แถวเนี้ย โอ้ยใครมากดกิ่งห้องเราเนี่ย เฮ้ย เชี่ย มันมา <laughs> ล็อกประตูได้เปล่าวะ สวยแล้วอ้าวทำอะไรไม่ได้แล้ว พวกกดอีกแล้วว่ะ เฮ้ย แอบ แอบ <laughs> สกายทำไงอะ เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นอะแบบบ้ามากเลยเฮ้ยฉันต้องโทรหาตำรวจ <laughs> ที่หลอนอยู่นะเว้ย เขาบอกว่า ตำรวจจะมาอีก2 นาที ชิบหาย ทำไงได้บ้างอะ2 นาทีอะ ระหว่างที่ ไอ้สัส เหี้ย ตาย มันบอกว่าให้ทำไงก็ได้2 นาทีอะ ไอ้สัส เฮ้ย2 นาที เฮ้ย ทำไงได้บ้างอะปิดไฟ ปิดไฟ บ้า บ้าบ้าเหี้ย ไอ้เหี้ยมันพังกระจก หลอนชิบหาย ไอ้สัส2 นาทีทำไมมันน่ากลัวจังวะ
ปิดปิดปิด เสียงโคตรใกล้อะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเราให้กูไปไหนวะเนี่ย อ๋อแต่เราต้องวิ่งออกไปที่ถนนแน่ๆเลย ไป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 ไอ้เหี้ยออกไม่ได้
ไปก่อน
เปิดประตูใส่มันนี่อ้าวไอ้สัตว์ เออว่ะทำไงวะ เฮ้ย แป๊บนึงเราไม่มีอาวุธเปล่าวะ อะไรได้บ้างวะ
แต่มันก็หาเจอ
ใช่เหรอ เหี้ยมันหยุด เอ้ย อุ๊ยเหี้ย วิ่งน่าจะวิ่งได้น่าจะวิ่งได้แล้ววะ ไอ้สัตว์ แอบหลังตึกเลยอ๋อ ตรวจอยู่ไหนเหอะ โอ้หัวมัน วะ ไอ้เหี้ยหลอนอยู่นะเว้ย ผู้หญิงแม่งหนีเว้ย ก็ฉันไม่รู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงทำร้ายฉัน หลายสัปดาห์ผ่านไป ผู้หญิงก็ยังไม่ถูกจับ แล้วก็ฉันน่ะได้ยินเสียง รอยเท้าเดินน่ะทุกคืน เชี่ย เรื่องว่ะ มันมาอีกนี้ มันไง เฮ้ย นั่นไง ล็อกห้องไม่เป็นเหรอวะ อ้าว bad end อ้าวไอ้สัตว์ จบแล้วเหรอ เอ้า เราต้องทำไงอะตำรวจถึงจะจับมันได้อะ <laughs> เฮ้ยเฮียไม่เอาอะไม่เล่นละกลัว